สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 10 พฤษภาคม คศ 2023 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกให้กับแฟนหมัดมวยได้ชมกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.15 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดียวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน แสนเชิงศิษย์อ.ปราโมทหรือสอบ้านสวนนะครับ วันนี้เจอทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมหรือสอสอสถิระสอลุ่งกิจเจริญครับสอเจริญลุ่งกิจนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับชกกันในพิกัด 106 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทชั่งน้ำหนักได้ 106.5 ลดไป 0.5 นะครับส่วนทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 108.5 ลดไป 2.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย ราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาครับอาวุธหลากหลายนะครับแล้วก็เป็นมวยฝีมือเหลี่ยมเชิงดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแต่ถ้าว่าท่าทรหดความเป็นมวยดูจะเป็นรองครับวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแสนเชิงศิษย์อ.ปราโมทนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านแสนเชิงศิษย์อ.ปราโมทนะครับก็แพ้น็อกกับทางด้านเพชรป่าศักดิ์ลูกเจ้าพ่อกุมภกัน เมื่อที่ 6 กุมภาพันธ์ 265 ที่ราชดำเนิน แล้วก็มาชนะคะแนนเด่นเหนือเพชรปตอเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 265 ที่สิงห์มนัสศักดิ์และก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิม เมื่อที่ 5 เมษายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านแสนเชิงสิทธิ์อปราโมทนะครับ เดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมกันบ้างนะครับ ก็แพ้นอกกันทางด้านแลมโบ้จิ๋ว นอสงวนพงษ์ในยกที่ 2 เมื่อที่ 20 ธันวาคม 265 ที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็แพ้น็อกกันทางด้านเพชรแผ่นดินเกียรติเทวฤทธิ์เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 265 66 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้าน แสนเชิงสิทธิ์อปราโมทเมื่อที่ 5 เมษายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือความหลังของนั่นเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมมองว่าทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนี้แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงกว่าอาวุธหลากหลายกว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 ในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรบุญมีลูกบุญมีหรือมีโชคเดอะกรับพัทยาหรือโชคช่วยสอสุขสำราญนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่ายมวยลูกบุญมีนะครับวันนี้เจอทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์มวยจากจังหวัดระนองนะครับซ้อมในค่ายมวยศักดิ์อินเตอร์นะครับ ก็ชกกันในพิกัด126 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรบุญมีลูกบุญมีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.5 ลดไป 0.5 ส่วนทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.2 ลดไป 2.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับก็ เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับแล้วก็ฝีมือนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านเพชรบุญมีลูกบุญมีนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมล็อกตีครับแล้วก็มีขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงศอกคมแข้งสายแรง แล้วก็เป็นมวยเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรบุญมีลูกบุญมีนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรบุญมีลูกบุญมีนะครับก็ไป ชนะ TKO 3 กวนอูสิทธนายเอเมื่อที่ 26 พฤศจิกายน 265 ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ชนะน็อกทางด้านเพชรแสนเก้าบางกอกอะไหล่ยนต์ในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรบุญมีลูกบุญมีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับ ก็ชนะน็อกทางด้านจอมพลสพญาเสือในยกที่ 3 เมื่อที่ 1 กุมภาพันธ์ 266 ที่ราชดำเนิน แล้วก็ชนะน็อกทางด้าน เพชรวันโชคสสุวรรณพัฒน์นะครับ ก็ในยกที่ 3 นะครับเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับต้องบอกว่ามวยคู่นี้ใครน็อกใครนะครับในพิกัด 126 ปอนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรบุญมีลูกบุญมีนะครับชอบมวยเข่าครับยืนระยะมั่นคงกว่าไปมั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่งครับน่าจะเอาชัยชนะกลับได้นะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรบุญมีลูกบุญมีนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์หรืออัจฉริยะประดิษฐ์นะครับมวยจากจังหวัดกระบี่วันนี้เจอทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่หรือกิตเพชรโรงเรียนกีฬาตรังนะครับมวยจากจังหวัดตรังชกกันในพิกัด 120 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 122.9 ลดไป 2.9 นะครับส่วนทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่ชั่งน้ำหนักได้ 120.2 ลดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับก็ทำการฟิตซ้อมในค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาแรงไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้แรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ตีนหน้าดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เข่าในแหลมบูดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์นะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรกฤษดาพักยกทีเฮดเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์แพ้นอกเกาะเต่าเพชรสมนึกในยกที่ 3 เมื่อที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ที่สุราษฎร์ธานีไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2566 ที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่น รุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านกิจมณีสวนจากคาเฟ่นะครับก็แพ้นอกกันทางด้านมนพิชิต TBM ยิมในยกที่ 5 วันที่ 7 มกราคม 2566 ที่อ้อมน้อย แพ้คะแนน แล้วก็ผ่านแพ้ชนะนะครับลูฟี่ตองพัทลุงวันที่ 1 เมษายน 2566 ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดไปชนะนกเพชรตาเสือสอวังเสือในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2566 ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นกิจมณีสวนจากคาเฟ่นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน รุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์นะครับเป็นมวยท่าทรหดสูงครับแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธครบเครื่องครับไปปลายดีกว่าครับคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นมวยมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโรบอคอปและโกยิมหรือเพชรอำนาจสกุลวงศ์หรือเพชรปีดาหรือสันติสุขนะครับ นักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซ้อมที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้เจอทางด้านก้าวไก่ช5พยัคฆ์หรือเขาทรายแดงเขาทรายหรือลูกอีสานไฟติ้งหรือเพชรเจ้าพญาหรือสอฐานทิพย์หรือนกแก้วรีสอร์ทนะครับ132 ปอนด์คือตัวแปรนะครับวันนี้ต่างคนต่างมาแทนครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโรบอคอปและโกยิมชั่งน้ำหนักได้130 ปอนด์ขาดไป 2 ปอนด์นะครับส่วนทางด้านก้าวไกลช5พยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้131 ปอนด์ขาดไป 1 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย ราชดำเนินนะครับ มวยคู่นี้ต้องบอกว่าใครนอกใครนะครับหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านก้าวไก่ช5พยัคฆ์นะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่บ้านเกิดชัยภูมินะครับ เป็นมวยบู๊แหลกลานครับซาดิสแต่ก็เตะขาต่อยหนัก แล้วก็เป็นมวยที่เดินลุยเดินบทตลอด ร่างกายยังไม่เข้าที่นะครับเคลื่อนไหวภูทรครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ก้าวไก่ช5พยัคฆ์นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านโรบอคอปและโกยิมนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธบู๊ดุดันครับมีศอกมีหมัดอันตรายครับลุ้นรับลุ้นนอกได้ตลอดเช่นเดียวกันมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน โรบอคอปและโกยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านโรบอคอปและโกยิมนะครับก็ ชนะคะแนนทางด้านลมโชยสอเถรพัฒน์เมื่อที่ 6 กุมภาพันธ์ 266 ที่ดอนเมือง แพ้คะแนนซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน เมื่อที่ 8 มีนาคม 266 ที่ราชดำเนิน ไฟล่าสุดชนะคะแนนโรเบิร์ตสอมงคลการช่าง เมื่อวันที่ 15 เมษายน 266 ที่อ้อมน้อย ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโรบอคอปและโกยิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านก้าวไก่ช5พยัคฆ์กันบ้างนะครับ ก็แพ้นอกกันทางด้านแลมโบ้มุมทะเลมวยไทย ในยกที่ 4 วันที่ 10 สิงหาคม 265 ที่จังหวัดขอนแก่น แพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรเมืองสวง ชอโชคเจริญฟาร์มชอโชคเจริญ 98 ฟาร์มนะครับ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2515 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในยกที่ 4 แล้วก็ไฟล่าสุด แพ้น็อกกันทางด้านจวนกอนซาเลสนักชกจากเม็กซิโกเมื่อวันที่ 24 ณ ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับ ในยกที่ 2 นะครับ นี่คือฟอร์มหลังของด้านก้าวไก่ช5พยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านโรบอคอป และโกยิมนะครับ นิ่งกว่ามั่นคงกว่าร่างกายดีกว่า วันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาชัยชนะไปได้นะครับ คู่ที่ 4 ผมออกไปที่ทางด้านโรบอคอปและโกยิมนะครับ ให้ไป 5 ดาว จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ